จับจุดเทรดตัวนี้วิดีโอนี้พอดีเห็นการเปลี่ยนแปลงของ Orderbook เยอะจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น ถ้าดูอย่างทองปัจจุบันนี้อย่างถ้าเราดูอย่างทองปัจจุบันนี้คือข้อมูลล่าสุด อยู่ที่2384ใช่ป่ะเนี่ยนี่อัปเดตขึ้นไปหน่อยละ อัปเดตขึ้นไปหน่อยแล้วเราดูอย่างเดี๋ยวผม reload ใหม่ให้ดู ผม reload ใหม่ให้ดู เราดู Orderbook ข้อมูลล่าสุดอย่างนี้1 ชั่วโมงก็บอกผมอยากให้ดูคือ เราดูก่อนนี้ตอนที่ราคาดูที่ตั้งเทียนนี้ลองเดินถ้านับ ย้อนหลังนะครับ1 2 3 4 5 6ผมจะดูเริ่มต้นที่ตั้งเทียนนี้ดูว่า Orderbook เป็นไงเราดูกลับมา6 ชั่วโมง คุณดูอย่างเช่น หรือ7 ชั่วโมงกันอ่ะคุณดูอย่าง6 ชั่วโมงนี้ชัด คือ1นี่ล่าสุด2 3 4 5 6ก็ประมาณแท่งเทียนนี้นะครับ คนนั้นก็ประมาณจบแท่งเทียนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณอยู่ที่2422 2422ก็ประมาณที่24เราดู2422ก็24จบ2422ก็แถวนี้เห็นปะ24ก็ประมาณแถวนี้นะครับประมาณแถวนี้ กด round number ประกอบ คุณดูนะตรงนี้เห็นไหม ที่ผมบอกว่าเวลาเทรดปั๊บเนี่ย เวลาเทรดปั๊บหนึ่ง เราต้องอ่านราคาเล็กตอนนี้ราคาเล็กลงมาใช่ปะ และตอนนี้ราคาเล็กตอนนี้ยังไงใช่ปะตอนที่ราคาเล็กตรงนี้คุณเห็นไหมนี่คือ liquidity อาจจะลงมาถึงตรงนี้หรืออาจลงมาถึงตรงนี้คุณดูสิ่งที่ order บอกตอนนี้คือ คุณเห็นไหมตรงนี้คือ stop order ที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะชัด ในขณะที่คนที่ลบอยู่ตรงนี้คุณย้อนกลับไปที่1ก่อน1 ชั่วโมงก็ได้แล้วย้อนกลับไปก่อน1 ชั่วโมงดู ลองย้อนกลับไปที่7คุณเห็นว่า stop order ยังไม่หนาตอนนี้ไม่หนาเท่าไหร่ใช่ปะเรื่องที่8ลองขยับไปอีกทีมาอีก1 ชั่วโมง เดี๋ยวขยับไปอีกทีมา1 ชั่วโมงราคาอยู่ที่2420 2420ลงมาหน่อย2420ก็ตรงนี้คุณเห็นไหม2420 stop order หนากว่าเดิม stop order หนากว่าเดิมเนี่ยป่ะ histogram ยื่นออกมานั่นหมายความว่าตัวนี้ stop order ตรงนี้จะทำให้ราคาวิ่งลงง่ายแล้วดู และตอนนี้เขาเริ่มสะสมเนี่ยตรงนี้เขาจะเริ่ม หาวิธีการเข้าตลาดได้ปะเขาจะหาวิธีการเข้าตลาดเริ่ม buy limit แต่คุณดูลักษณะการทำงานของเราเห็นป่ะตัวเนี้ยที่ผมบอกว่าเวลาดู ตัวพยายามให้เห็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเนี่ยสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะทำให้ราคาวิ่งลงมาง่าย ดังนั้นคุณดูปัจจุบันนี้ราคาจะไต่ลงมาอย่างน้อยที่สุดถึงตรงนี้ อย่างน้อยที่สุดถึงตรงนี้อ่ะถึงตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงคำว่าตรงนี้เราก็ mark ตรงที่2410นี่ไหม2410คือแถวนี้ เราจะว่าราคาน่าจะมา2410เราขยับไปอีก1 ชั่วโมงว่าอะไรเกิดขึ้น อันนี้5 ชั่วโมงก่อนเราดู4 ชั่วโมงก่อน เราดู4 ชั่วโมงก่อน 4 ชั่วโมงก่อนราคาลงมา2397ได้ป่ะราคาลงมา2397 2397 2397คุณเห็นไหมลงมาเยอะเลยเคลียร์เข้าตลาดไปเลย23 23 2397 2397แต่นี้ <coughs> คุณสังเกต เมื่อกี้ผมบอกให้สังเกตตัวนี้ กับที่อยู่ตรงนี้กลับไปใหม่ดูการเปรียบเทียบ เห็นไหมตรงนี้ นี่คือแตะตรงนี้ตรงนี้ออกนะป่ะ ตัวนี้คือแตะตรงนี้ตรงนี้ออกเราดู cluster ตัวนี้ คุณเห็นไหม cluster ตรงนี้ตรงนี้ยังหนาแล้วก็ตรงนี้มี buy limit จริงใช่ป่ะแต่ buy limit จริงแต่คุณเห็นไหม ถ้าคุณดูอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณดูอย่างปัจจุบันตรงนี้ คุณจะเห็นว่าไอ้ตัวที่หนาเนี่ยแค่ชะลอราคาใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยคนอยู่ในตลาดคนที่ติดลบยังเดือดร้อนเยอะอยู่ใช่ป่ะ เราก็ดูราคาต่อไปคุณเห็นว่าถ้าดูจากเนี้ย โอกาสที่ราคาจะดันมาต่อมีไม่มีเพราะว่าตัวเนี้ยอย่าลืมว่าตัวนี้เป็นแค่ buy limit นะไม่ใช่ตัวเร่งราคานะ ไม่ใช่ตัวดันราคาขึ้นไปแต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ตัวนี้ที่ลงเพราะว่าเป็น sell stop นะ sell stop order พอราคาแตะมันกลายเป็น sell market order เราเคยดันราคาลงมาง่ายใช่ไหม มาดูต่อมาอีกอ่ะ คุณจะดูต่อมาอีกตัวนี้ก็ยังไม่มีชัดเจนใช่ไหมเราไม่มีตัวเร่งใช่ไหมเรามีตัวเร่งแต่ตัวนี้ คน sell เรื่องอะไรเยอะเห็นปะคน sell เรื่องอะไรเยอะ2369 23 2369ลงมีหน่อย2369 2369 2369 2369 236ก็ประมาณนี้ประมาณนี้2369ไหม เนี่ยประมาณนี้ คุณเห็นมันก็มาถึงจุดที่คุณต้องการพอดีบอกเขาเข้าตลาดได้คุณดู23 2360 2360เนี่ยแล้วก็มีคนเริ่มเข้าตลาดนะแบบมีคนเริ่มเนี่ยตรงนี้เริ่มเข้าตลาด ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มาถึงจุดที่เราเห็นใช่ปะ คือตัวเนี้ยผ่านตรงนี้มาแล้วที่มี liquidity เมื่อกี้ไต่ลงมาแล้วก็ตรงนี้มาถึง จุดที่ราคาเบรกขึ้นไปพอดีป่ะจุดที่ราคาเบรกขึ้นไปเลยดังนั้นคุณควรจะโฟกัส เวลาเทรดเนี่ยคุณไหมคุณควรจะโฟกัสแถวนี้ คุณเห็นไหมตรงแถวนี้ไม่มีตัวเร่งราคาเยอะแล้ว ตัวที่จะดันราคาลงไปต่อไม่มีแล้วมีแต่ตัวที่หยุดราคาป่ะ มีแต่ตัวที่หยุดราคา2คนที่อยู่ตรงนี้กำไรเยอะแล้วคนที่ sell ลงมากำไรเยอะแล้วไปตั้งแต่280 2380หรือตั้งแต่ตัวนั้นกำไรเยอะ กำไรเยอะถึงจุดแล้วก็ถึงจุดที่ key level ที่เขามองว่าราคาจะปิดดังนั้นโอกาสตัวนี้ปิดโอกาสตัวนี้ปิดโอกาสที่จะทำให้ราคาขึ้นมาก็มีนะครับนี่คือหลักการนะครับ แล้วก็นี่คือหลักการนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี buy เข้ามาแต่ตอนนี้ก็เริ่มมี buy เข้ามา นั่นคือหลักการว่า เวลา key อ่านที่ผมบอกหนึ่งเราอ่านราคา react อ่านราคา react level 2อ่าน flow order ที่เข้ามา flow order ที่เข้ามา แล้วก็ดู Orderbook ประกอบว่ามีคนติดลบ หรือ trap trader แล้วก็มีตัวเร่งราคาไงนะครับ นี่คือ key หลักของการอ่าน Orderbook คุณต้องอ่านการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี่ออกว่าสัมพันธ์กับ Price Action ยังไงนะครับ อย่าลืมกด Like กดติดตาม เพื่อรอวิดีโอใหม่ๆนะครับ